สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องทิชาทำอะไรคะ
ไม่ใช่พี่ชีชา
เออพี่ทิชาจะทำอะไรคะ จะเล่นอะไรคะ
เล่นโฮแม่
อ่ะเล่นพ่อแม่อ่ะเล่นพ่อแม่มีอะไรมั่งอะคะ
มีน้อง
ไหนมีตัวอะไรมั่งคะ
อันนี้ตุ๊กตาน้อง
อ๋อตุ๊กตาน้อง
อันนี้ก็ตุ๊กตา
ให้น้องนีน่าเล่นด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปน้องนีน่าไปเล่นกับพี่ทิชาค่ะ
อะไรเนี่ย
เล่นกับพี่ทิชานะคะ
อันนี้น่าน้องกันตรงนี้หนูเดี๋ยวกาวให้น้องเลย แม่หนูจะให้น้องดิ
ไปเล่นกับพี่ทิชาค่ะน้องนีน่า
แม่หนูจะช่วยไหม สวยไหม ดูแม่ดู สวยไหมแม่ สวยไหม
น้องทิชาไปเล่นกับพี่นีน่า
เอาพี่ทิชา
พี่ทิชาพี่ทิชา พี่ทิชา
อันนี้น้องนีน่า
อันนี้น้องนีน่านี่น้องนีน่าอันนี้พี่ทิชาพี่ทิชาเล่นอะไรคะ
อันนี้ ก็พี่ชีชา เอ็นติ๊กตา
เล่นแต่งตัวไหมคะวันนี้
ไม่เล่น
อ้าว
เล่นพ่อแม่เฉยๆ
เอาเล่นพ่อแม่ไหนไหนพ่อ ไหนพ่อแม่
ไม่มี
อ้าว
พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่ไหนคะ
พ่ออยู่นี่ตัวใหญ่เลย
พ่อตัวใหญ่อ่ะแล้วแม่ล่ะคะ
แม่ตัวอะไรเนี่ยอันนี้เป็น
อ๋อเนี่ยพี่อะไรคะ
พี่ชิชา
พี่ทิชา ไหนอ่ะ
อันนี้แม่
อ๋อนี่แม่โอ้โหแม่สีขาวสวยจังเลย
อันนี้ก็มี
แล้วพ่อสีอะไรคะน่ะ
สีดำ
สีดำอะไรอ่ะ
อันนี้
สีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาล ไอ้ฟันสีขาว
เอาฟันสีขาว
ลิ้นสี
ปากกว้างเลย
ลิ้นสีแดง
<laughs> ปากกว้างเลย
แม่ ลิ้นสีแดง
ค่ะสีแดงสีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เลด
เลขสีแดงเลขสีแดง
เลด
มานี่นะพี่ชีชาไปหาเล่น
<laughs>
แม่อุ้มน้องหน่อย อุ้มไม่ไหว
อุ้มให้ไหวสิคะ
เฮ้ย เข้าไป เข้าไป
ระวังน้องตกระวัง
ยกก็ยกอย่างนี้ไงเอาไม่ได้ แม่อุ้มน้องหน่อย อุ้มไม่ไหว
หนูก็อุ้มสิคะเอาเล่นเล่นเล่นเร็ว สอนหนังสือน้องด้วยนั่นน่ะ
โอเคหนังสือน้องอยู่นี่หนังสือหนูอยู่นี่
เร็ว สอนหนังสือน้องด้วยสอนภาษาอังกฤษด้วยเร็ว
เอามาจ้า
เร็วสอนภาษาอังกฤษด้วยเร็ว
อันนี้เนาะ
เอาสอน
อย่า
อย่าทำน้องแรงสิลูก
แกล้งน้อง
จะเอาน้องไปไหน
เอาน้องเข้าบ้านหนู
ป้าโทรมา
คุยกับป้าเปล่า
อันนี้
แน
บอกบ้าน่พี่
อย่าทำน้องแรง
เอามา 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 เอามา
เดี๋ยวขาน้องหักลูก
ไปกับป้า